อ่า ใบปวารณาเด้อ โชเฟอร์ผู้ติดตามครูบาอาจารย์ รับใบปวารณามาเบิกวัดใจอยู่นั่น ออกน้อยเด้อออกน้อย เบิกปัจจัยสักวันเข้าไปเด้อโชเฟอร์รถ
นี้นะครับได้ เกียรติอย่างยิ่งนะครับจากความกรุณาจากกับท่าน ดรสุวรรณหอมหวน ซึ่งมาประธาน นี้ ท่านก็อยู่ตรงหน้า พระคุณเจ้านี้แล้วนะครับผม อันลูกศิษย์ลูกหา หลายนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับผมศรัทธาญาติโยมมากราบแล้วก็ ต่อไปพระคุณเจ้าท่านจะทำพิธีเลยนะครับพร้อมกับ พิธีเผาเลยนะครับผมพิธีเผาเลย เข้ามากราบใกล้ๆท่านนะครับผม นะครับ เพราะว่าแล้วก็จะได้ ทำพิธีวาง ประจุมเพลิงเลยนะครับผมหลังจากที่มากราบท่านแล้วนะครับ สมมาคารวะศพแล้วนะครับก็ เชิญเลยนะครับ ประวัติย่อๆนะครับของหลวงพ่อโสนะครับท่านก็คนจังหวัดมาจากจังหวัดเลยนะครับผม ที่สิบ กันยายน ครับ มรณะวันที่สี่ มิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่เองครับ โยม โชเฟอร์รถไปก่อน โชเฟอร์รถเด้อเอาฝากประชาสัมพันธ์ไปยังโชเฟอร์รถมารับไปหลังจากที่รับใบภาวนาแล้วนะครับไปแลกเอาปัจจัยนะครับเป็นค่าน้ำมันรถนะครับที่ ด้านหลังของพระนี่เลยนะครับด้านหลังนี่เลยนะครับ ไปแลกนะครับ ถ้าใครจะถ่ายรูปถ่ายแล้วก็เรียนเชิญเลยนะครับผม เราจะได้ทำพิธีเลยนะครับหรือหากท่าน
ทำ
ใจยังไม่ได้กลับนั้นรอรอประชุมเพลิงพร้อมกันก่อนเลยก็ได้นะครับผม
วัด ได้เข้าคารวะศพ คารวะศพคารวะ พระศพของ หลวงพ่อท่านนะคะหลวงพ่อจ๊ะ
โดยขอทุกท่านนะครับ ถ้ายังไม่ไปประนมมือนะครับทุกทุกท่านนะครับประนมมือ ประนมมือ ตาม ปรงธรรมสังเวชนะครับหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อธรรมนะครับท่านจะไปเพลิงเลยนะครับผม ขอทุกท่านน้อมจิตน้อมใจปรงธรรมสังเวชนะครับ ปรงธรรมสังเวช ที่ว่า สังขารนี้จะถูก ประชุมเพลิงแล้วนะครับจะได้มอบให้กับเป็นผู้พิจารณาเผาไหม้แล้วนะครับผมก็ร่วมปลงทำสังเวชด้วยกันนะครับผม
ถึงพิธีการประชุมเพลิงแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า ประชุมเพลิงหลวงพ่อโสนะคะ ซึ่งนำโดยพระอาจารย์บุญธรรมนะคะ
เจิมม้วนมูจำเด้อเจิมเจิมน้ำเย็นเนี่ย ไม่ไม่ไม่สบายไม่ไม่แล้วเจิมก้อนแล้ว ไอ้ตัวเราล่ะ ของใครเนี่ย อาจจะเป็นกลับเป็นยังไง แม่ก็ห่อนเมียก็ห่อนหมดเด้อ บ่ได้ใส่รองเท้าขึ้นไปขึ้นไปบ่ได้หรอกนั่นแท้ ห่อนมีหลาย ห่อนภาพแล้ว
มันตูดเองผม แต่พัดลมไม่ได้เต่าอยู่ทางคน มันแห้งจัดคน แต่พัดลมเต่าอยู่ทางด้านเด็กด้านดี เบิ่งเบิ่งแบบ
แต่ถ้าติดต่อ
เพราะควันเตาไป
ตีดิมีด
มาเข้าไป
ใส่ปัน ใส่พันสีมีด
สุกไว้ของอะไร
กล้า ลุกลุกรถ
ครับไฟแต่พอไฟติดเราใหญ่พ้นขึ้นไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระวังเดี๋ยวระเบิดนะ ป้องกันอย่างเดียวค่อยจุดตีเราไปหาพ้นขึ้นเลยคือเขาลงพ่อพ้นน่ะ หามันพ้นขึ้น เกียร์มันเกิดได้นะ
เปิดเปิดไปจากน้อยนะครับเปิดไปจากน้อย
ไม่สีแตกเลย
คุณไม่รู้
มันดูดตั้งแต่ทางล่างเลยครับผม
อะไรแล้ว คุณอยู่บ้านแจ้ง
ถ้าใส่ได้แบบเตา
นี่น้องไงก็ท่านเลยจักอย่าง เดินเลยแล้วพอ เดินรู้
ตีเล็กมันสูงสิมันกล้าเนี่ย
เราอยู่หันไม่ใช่ใช่ใช่